เครื่องเครื่องอะไรก็ไม่มีสักอย่างกุ้งอบวุ้นเส้น ไม่เป็นไร อยากกินต้องได้กิน
มีบ่น
ไม่ได้บ่น พูดให้ฟัง ส่วนผสมน้ำกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับฝาเขียว ชูรส น้ำตาล ซีอิ๊วดำ ซอสหอย ก็เติมน้ำ ถ้าจะให้ดีไปเคี่ยวก็ได้นะครับเคี่ยวให้พวกน้ำตาลพวกชูรสอะไรมันละลาย แต่ถ้ารีบๆหน่อยก็แบบผมก็ได้ต้องมีน้ำมันงาสักหน่อยนึงถึงจะหอม ตั้งโอ่งไม่มีครับต้นหอมผักชีไปก่อนแล้วกัน ไปครับกุ้งอบวุ้นเส้น